ยืนใจลอยคอยแฟนแฟนห่วงใย หมดอาลัยใจเศร้า หลงรอคอยอยู่คนเดียว เปลี่ยวใจนักคอยคนรักอยู่ที่เก่าเธอไม่มาโอ้กาดาไปไหน ยืนใจลอยคอยเธอเฝ้าเมื่อมองท้องมันร้องกันใหญ่
ก็จะนอนเหมือนเต็ง เฮ้ยไอ้โรคจิต ตอนที่ฉันเรียนมา ให้ตั้งสติ แล้วเดินหนีอย่ารอช้าไม่งั้นมันจะมาลวนลามฉันแน่ ไปเลยจ้า
ดมกลิ่น ชมยุพินจนหลง ยืนคอยคนรัก
พูดได้ พี่เขาเปิด ว่าไงครับ ฝากจดหมายไว้ให้แฟนฉันหน่อย โอเคครับ
มีอะไรอ่ะ
เนี่ยเองฝากจดหมายมาเองอ่ะ
โอเคโอเค มีเงินเหรอมีแล้วมีแล้ว
แสนดีใจ ได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จากหน้าซองถึงพี่สอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบังอ้อนส่งถึงพี่ชาย เปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายผิดซอง
เอาทหารไปไหนนะ
เฮ้ย ทีนี้แหละ แม่งหัวมันให้ตาย ทีนี้แหละ มึงไม่ได้ตายดวงใจใช่ไหม มึงกบจู้ใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ได้คุก
มึงโกหก เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันได้
อะไร
อะไรกันได้
อย่าเข้ามานะเว้ย
ตำรวจได้ไอ้เหี้ย
อย่าเข้ามานะ
เป็นไรครับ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  เป็นไรครับ มีโจรลักขโมยตัวเมียผมครับ ผมไปทางไหนครับ ไปทางนู้นอ่ะ ใช่อยู่ ไปจับดิ โอเคครับ ไป
หนาว่าว หนาว่าว หนาว่าว
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะเว้ย
ใจเย็นครับ ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น
ตาย
ไปไปพูดนะ